อันนี้บรรยากาศ การใส่บาตรของ ชาวบ้านนะคะที่ ทุกๆคนได้มาทำบุญ อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เห็นภาพนี้ก็ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ มารับบุญร่วมกันนะคะทุกคน บรรยากาศในวัดตอนเช้าก็จะยังไม่ค่อยมี คนมาเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้จะเป็นวัดหนองใหญ่นะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นวัดวัดหนองใหญ่ ตรงติดถนนสุขุมวิทนะคะ ติดถนนสุขุมวิท พี่หญิงแป๊บนึง แป๊บ